สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับปีนี้เข้าสู่ปี4ของเกมนี้แล้วนะครับเรียกได้ว่ามีทั้งคนที่ยังเล่นอยู่ คนที่เลิกไป คนใหม่ที่เพิ่งมาเล่น ผมว่าเกมนี้อยู่ในช่วงที่ต้องรักษามาตรฐานและทำให้ดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับ รวมถึงตัวละครเองถ้าไม่นับจากปีก่อนๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย มีทั้งตัว damage แรงๆ ตัว sup ดีๆ หรือแม้แต่ตัวละครที่ได้มาอาจจะไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 13 ตัวละครที่เป็นมิตรกับสายฟรี Free to Play มีไว้ยังไงก็ได้ใช้งานแน่นอนนะครับจะมีตัวละครที่เพื่อนๆอยากได้กันไหมติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพจ Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองง่ายๆบนเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มที่ตัวละครแรกนะครับอัลเบโดตัวละครนี้สำหรับใครที่เป็นสาย free to play อัลเบโดคือหนึ่งในตัวละครที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ แม้ว่าธาตุหินจะไปได้ไม่กี่ทีมก็จริง แต่สำหรับอัลเบโดนั้นผมมองว่าสายฟรีมีไว้ใช้งานก็ดีกว่าไม่มีนะครับนั่นก็เพราะการปั้นตัวละครนี้อัลเบโดจะเก่งตามพลังป้องกันที่มี แถมวิธีเล่นก็แค่เอามาทิ้ง skill ธาตุไว้ แล้วก็สลับไปเล่นตัวละครอื่น เป็น damage นอกสนามที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำเลยนะครับแม้ว่าเรื่องของอาวุธจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรเพราะอาวุธของเจ้าตัวสำหรับสายฟรีอาวุธที่ดีที่สุดคือดาบจากกิจกรรม Cinnabar Spiral ที่หากใครไม่เล่นกิจกรรมในตอนนั้น ปัจจุบันก็ไม่สามารถหามาใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนจะมีดราม่าเหมือนกันเรื่องดาบของอัลเบโดนี่แหละนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นใหม่ๆนะครับที่ได้อัลเบโดมาแต่หาดาบมาใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่น เพราะยังมีดาบ 3 ดาว Harbinger of Dawn ที่สามารถเอามาให้อัลเบโดใช้งานได้อยู่นะครับ แม้ว่า damage อาจจะเทียบกันค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ายังไงก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวละครต่อมาอาราทากิอิโตะใครยังไม่เคยเล่นตัวละครนี้ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าการเปิดตัวละครนี้มาเล่นในปัจจุบันอาจจะคิดหนักนิดหน่อยนะครับ เพราะมีตัวละครที่โกงมากๆอย่างนาเวียแต่พูดถึงแค่กรณีของ DPS ธาตุหิน ส่วนตัวจากที่เล่นมาทั้ง 2 ตัวนี้นาเวียทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าในการปั้นใช้งานก็มีความยากพอๆกับอิโตะเลย และถ้าถามว่า free to play จะลงทุนกับตัวละครนี้จะคุ้มมากน้อยแค่ไหน ผมว่าคุ้มค่าให้ลงทุนอยู่นะครับ เพราะดาบก็สามารถใช้เป็นดาบ craft ที่หาได้จากในเกมอยู่แล้ว แถมอิโตะยังทำ damage ได้แรงจากพลังป้องกันที่ตัวเองมีอีก วิธีเล่นก็เข้าใจไม่ยาก แถมไม่ต้องมาลุ้น damage 2 hit แบบนาเวอีกด้วย ถ้าใครไม่ชอบการเสี่ยงดวงว่าจะ cri ไม่ cri แล้วเราอยากได้ DPS ธาตุหินดีๆ ที่ทำ damage ได้แรงและต่อเนื่องแนะนำอิโตะเลยครับ ตัวละครต่อมาบาบาร่า บาบาร่าเป็นตัว heal ตัวแรกๆที่แนะนำให้ปั้นไว้ใช้งานนะครับ นั่นก็เพราะว่าการปั้นตัวละครนี้ทำได้ไม่ยากเลย เพราะคล้ายกับอีกตัวละครหนึ่งใน list นี้อย่างโคโคมิ แม้ว่าทั้งสองตัวนี้จะมีการ heal เหมือนกัน แต่การ heal ของบาบาร่านั้นจะเป็นการ heal แบบทีเดียวเลือดเต็ม เป็นผลมาจาก ulti นะครับ ถ้าเราปั้นตัวมาดี เราก็สามารถ heal ทีเดียวเลือดเต็มได้เลย แล้วก็ในการปั้นตัวละครนี้เพียงแค่ใส่ HP เปอร์เซ็นต์ให้เท่านั้นเลย ส่วน Artifact ก็มีให้เลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น4 Maiden หรือ2 Maiden บวก2 Ocean ได้หมดเลยนะครับ และแน่นอนว่าเป็นตัวละครสื่อเวทบาบาร่าสามารถใส่สื่อเวท 3 ดาวอย่าง Thrilling Tale of Dragon Slayer ซึ่งได้พูดถึงสื่อเวทสาย support สื่อเวทอันนี้ดีเป็นอันดับต้นๆภายในเกมเลยนะครับ และตัวละครถัดมาตัวละครอเนกประสงค์ที่แนะนำมากๆอีกตัวอย่างเบนเน็ตเบนเน็ตเป็นตัวละครที่ออกมาตั้งแต่เกมเปิด แต่เป็นตัวละครที่ถูกใช้งานจบจนปัจจุบันนะครับนี่ขนาดเป็นแค่ตัวละครสี่ดาวนะครับเนี่ยสำหรับเบนเน็ตถ้าเพิ่งมาเล่นในช่วงนี้แนะนำให้พยายามหาได้ C1 นะครับเพราะช่วยให้เล่นตัวละครนี้ได้สนุกยิ่งขึ้นเพราะจะไม่ต้องมารอให้เลือดมากกว่า 70%แถมยังเพิ่ม buff อีกคุ้มค่ามากๆที่ free to play จะหามาใช้งานยังไม่นับเรื่องการจัดทีมเพราะเบนเน็ตไปไหนก็อร่อยไปได้หลายทีมและแม้ว่าการมาของเจ้าวังมนหรือเซียนยุนอาจทำให้เบนเน็ตดู drop ๆไปบ้าง แต่อย่างที่ว่าตัวละครมันเก่งกันคนละแบบ มันต้องดูการใช้งานกับทีมที่เล่นนะครับ และจากประสบการณ์ที่ใช้งานเบนเน็ตมา ผมว่าตัวนี้แหละเหมาะกับ free to play มากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ตัวละครต่อมาฟิชเชลฟิชเชลหรือว่าฟิชเป็นอีกตัวละครที่เมื่อก่อนเก่งมากๆอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันฟิชเชลก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับ ถามว่าเก่งจากเรื่องอะไรฟิชเชลเก่งขึ้นจาก Artifact Set Golden Tube Artifact เซตนี้เป็น Artifact เซตใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 4.0 Artifact เซตนี้ช่วยให้สกิลท่าทำ damage ได้แรงขึ้น และยิ่งตัวละครไม่อยู่ในสนามก็ยิ่งทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีก เหมาะมากๆเลยนะครับกับตัวละครที่เป็นตัว damage นอกสนาม แถมในการฟาร์ม Artifact เซตนี้นะครับยังสามารถเอาไปใช้ได้หลายตัวอีก เพราะว่าในดันนะครับมีอีกเซตหนึ่งก็คือเซต Hunter คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะครับแล้วก็ในเรื่องของอาวุธ สามารถให้ฟิชเชลใช้ให้นูอย่าง Only Hunter The Stingray หรือแม้แต่ Song of Steel ก็ได้เหมือนกัน เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีการปั้นได้หลากหลายเลยนะครับ ตัวละครต่อมากวานอีกวานอีเป็นหนึ่งตัวละครที่แนะนำให้กดมาใช้งานมากๆนะครับเพราะการชาร์จยิงของกวานอีมันแรงจริงๆ แถมการปั้นตัวละครยังทำได้ไม่ยากอีกด้วย เพราะว่า Artifact Set Wanderer แล้วก็หาได้จากการฟาร์มบอสทั่วไปอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของอาวุธ Free to Play แบบเราก็สามารถทำอาวุธครับ prototype ให้ใช้งานได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเทียบกับตัวละครใน list ของคลิปนี้ ผมยกให้ตัวของกวานอีเป็นตัวละครที่เหมาะกับสายฟรีที่สุดแล้วนะครับ เพราะหนึ่งเลยคือ damage ก็แรง แถมสามารถเปลี่ยนไปเล่นสาย ulti ได้อีกด้วย ใครมีไว้ยังไงก็ต้องใช้งานนะครับตัวนี้ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมี skin มาด้วย ใครที่ชอบตัวของกวานอียังไงก็ต้องมีไว้ในครอบครองนะครับ ตัวต่อมาโคโคมิต้องบอกว่าเป็นอีกตัวละครที่เหมาะกับ free to play มากๆนะครับ แถมทั้งสกิลท่ากับ ulti ยัง heal ได้ทั้ง2สกิลอีกแทบจะไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะทำตัวละครตายนะครับ ถ้ามีโคโคมิอยู่ในทีม ยิ่งไปกว่านั้นการปั้นตัวละครนี้ปั้นง่ายสุดในเกมแล้วก็ว่าได้ เพราะเราไม่ต้องสนอัตราคีเลย หาแค่ HP เปอร์เซ็นต์ให้ทั้งหมดก็เพียงพอแล้ว ส่วนเรื่องของ Artifact นะครับไปใส่มันสี Ocean ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของอาวุธอันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับเพราะมีเลือกใช้ทั้งอาวุธครับอย่าง Prototype Ember หรือว่าจะเป็นอาวุธ 3 ดาว Tale of Dragon Slayer ก็ได้เหมือนกันนะครับไปน้ำได้ดีฮิวก็แรงมีไว้ใช้ยังไงก็คุ้มนะครับ ถัดมาไรเดนโชกุนชื่อนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเก่งเท่านั้น แต่ยังดีถึงขนาดที่แบก ID ได้แน่นอนนะครับอันนี้การันตีจากผมเองเลยนะ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาก็จริง แต่สำหรับสายฟรียังไงก็ต้องมีไว้ในครอบครองสักหนึ่งตัวก็ยังดีนะครับ ในมุมของสายฟรี การจะครอบครองอาวุธ5ดาวดีๆสักอันหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะแค่เก็บไม่พอเปิดตัวละครหน้าตู้ก็ฟาร์มกันยับแล้ว แต่ตัวของไรเดนเข้ามาพร้อมกับหอก The Cat ที่หาได้จากการตกปลาปั้นดีๆ damage ถึงแสนได้ไม่ยากตัวนี้แถมไม่เพียงแค่เป็นสาย damage ได้เท่านั้นไรเดนยังเหมาะเอาไปใส่ทีมที่ต้องการพลังงานเยอะๆได้อีกด้วย support ที่พอทำ damage ได้บ้างคำนี้ไม่เกินจริงเลยแถมในอนาคตเรายังวางแผนปลดกลุ่มดาวหรือเปิดอาวุธประจำตัวมาให้ไรเดนใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนตัวแนะนำให้เปิดมากๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียเองก็มีเหมือนกัน อย่าง Artifact Set Emblem ใช่ว่าจะฟาร์มหาอันดีที่สุดให้เรียนใช้งานได้นะครับใครที่เล่นเกมนี้มาน่าจะมีประสบการณ์ไม่ต่างกันนะครับฟาร์ม Set Emblem เนี่ยฟาร์มเท่าไหร่ก็คือไม่ได้เลยนะครับได้แต่เกลือมาแต่นั่นก็เป็นข้อเสียที่เล็กมากๆนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องฟาร์มเรื่อยอยู่แล้วใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแนะนำเลยครับตัวละครต่อมาชิโนบุทุกวันนี้คงไม่มีใครไม่อยากได้ชิโนบุกันหรอกนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าชิโนบุมันดีขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับน้องเก่งมากยิ่งเอาไปเล่นกับทีมที่ใช่มันคือดีแน่นอนว่าสำหรับ Free to Play เรื่องของ damage มันขาดกันเป็นธรรมดาใน world ปกติอาจจะเห็นผลแค่ในตอนสู้บอสแต่ถ้าใน Abyss นี่เห็นจริงๆนะครับว่า ID เราขาด damage ขนาดไหนอย่างตัวของชิโนบุจะมีปฏิกิริยาให้เรียกว่า Hyper Bloom ซึ่ง damage มันแรงมากๆถ้าเทียบกับของที่ใช้เพราะตัวของชิโนบุสามารถใช้ดาบ Iron Sting ที่เป็นอาวุธค้าไม่ใช้งานได้บวกกับ Artifact Set 4 Flower บอกเลยว่า damage จากปฏิกิริยา Hyper Bloom แรงถึงใจแน่นอนแนะนำมากๆเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีแล้วกำลังอยากได้ damage เพิ่มเติมให้ลองเล่นทีม Hyper Bloom ที่ใช้ชิโนบุเป็นตัวจุดมาเฟืองดูนะครับ ต่อมาเวนติจริงๆก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรระหว่างคาซึฮะกับเวนติพอจะพูดถึงการรวบบวก buff คาซึฮะก็จะดีกว่าแต่ถ้าจะรวบแรงๆแบบมอนมารวมกันเป็นกระจุกยังไงก็ต้องแนะนำเวนติมากกว่านะครับแม้ว่าเวนติกลุ่มดาวจะไม่ดีเหมือนตัวละคร5ดาวตัวอื่นๆแต่สำหรับ Free to Play เราเปิดแค่C0ก็เพียงพอแล้วส่วนเรื่องการใช้งาน Artifact จะใส่ไปแค่สีลมลดต้านทานก็ได้เพราะยังไงซะเวนติก็เป็นอย่างตัวที่สำหรับ Free to Play ที่เอามาใช้รวบมอนก็ดีหรือว่าจะมาลดต้านทานก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาซิงฉิวซิงฉิวเป็นหนึ่งในตัวละครสี่ดาวในเกมนี้ที่เก่งมากๆและคุ้มค่าเปิดมาใช้งานเลยนะครับซิงฉิวสามารถเป็นได้ทั้ง support ด้วยการใส่สี Noblesse หรือจะเอาไปเล่นแบบ sub DPS ได้โดยการใส่สี Emblem ส่วนเรื่องของอาวุธก็ใส่ได้ทั้งดาบฟาโวสำหรับคนที่อยากจะกด skill ธาตุครั้งเดียวแล้ว ulti เต็มหรือจะได้ทำ damage ไปด้วยก็ใส่ดาบ Sacrificial ก็ได้เหมือนกันเลือกได้เลยความเก่งของซิงฉิวนอกจากจะทำ damage น้ำได้แล้วยังมีเรื่องของการแปะน้ำได้ทีโล่ดาบน้ำที่พอรับ damage ได้อยู่บ้างเรียกได้ว่าเล่นตัวนี้แปะน้ำได้เรื่อยๆแน่นอนเหมาะจะไปทำ combo กับตัวละครอื่นๆนะครับตัวนี้ และอีกตัวละครทำหน้าที่ได้คล้ายกับซิงฉิวเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวละครนี้เป็นตัวละคร5ดาวนะครับเย่หลานเย่หลานเป็นตัวละครที่ออกมาทีหลังซิงฉิวตอนที่ออกมาแรกๆก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันนะครับว่าเอาซิงฉิวมาทำเป็นตัวละคร5ดาวหรือเปล่าเพราะว่า ulti ก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกันแต่ผมจะบอกแบบนี้ว่าตัวละครนี้ถ้าเปิดมาใช้งาน C0 ตอนแรกอาจจะทำเป็น sub DPS ไปก่อนนะครับไว้ในอนาคตเราสามารถต่อยอดได้โดยการเปิด C2 รวมถึงเปิดหาอาวุธประจำตัวมาให้ใช้งานซึ่งน่าจะทำให้เย่หลานกลายเป็น DPS ได้ยืนทำ damage ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็น damage นอกสนามก็ดีผมว่าเย่หลานเป็นหนึ่งตัวละครที่โกงมากๆนะครับและถามว่าแล้ว free to play ล่ะจะปั้นใช้งานยังไงเรื่องของอาวุธนะครับสามารถใช้เป็นธนูฟาโวเนสก็ได้หรือว่าจะเป็นธนู Sacrificial รวมถึงธนูเรเวนโบก็ยังพอใช้งานได้เหมือนกันเป็นอีกตัวละครที่แนะนำมากๆเลยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยจงหลี เทพผู้ปิดทองหลังพระมานักต่อนัก ไม่ว่าจะใน world ปกติ หรือว่าใน Abyss ถ้าทีมต้องการโล่ จงหลีคือหนึ่งในตัวโล่ที่น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆในหัวของใครหลายๆคนนะครับจึงเป็นสาย free to play ยังก็ต้องมีไว้ใช้งานสำหรับตัวของจงหลีในการป้องกัน ซึ่งโล่จะหนาตาม HP ของจงหลี และก็ HP ตรงนี้เนี่ยในปัจจุบันนับเป็นค่าปกติที่เห็นในทั่วไปในหลายตัวละครแล้วนะครับฉะนั้นในการฟาร์มอะไรแบบนี้ตัวละครอื่นก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ อย่างเซต artifact ที่ดีที่สุดของจงหลีนะครับอย่างเซตสี Tenacity ได้ทั้งเลือดพร้อมแจก buff พลังโจมตีโล่ป้องกันก็หนาขึ้นอีกคุ้มมากๆนะครับแถมไม่ต้องกังวลว่าจงหลีจะไม่มีหอกให้ใช้งาน เพราะจงหลีสามารถใช้หอก 3 ดาว Black Tassel ได้เหมือนกัน เพราะมีออฟรองเป็น FP เปอร์เซ็นต์ภาพรวมของจงหลีก็เลยกลายเป็น ขอแค่ใส่พลังชีวิตไปเยอะก็เพียงพอแล้ว หรือใครจะเปลี่ยนไปเล่นสาย damage ulti ของจงหลีก็พอมีเหมือนกัน แถมยังทำให้ศัตรูที่โดนกลายเป็นหินอีกด้วยใครที่เป็นสาย free to play ยังไงก็ต้องมีจงหลีติดไว้ในทีมสักหนึ่งตัวนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับทั้ง 13 ตัวละครที่นำมาแนะนำกันในวันนี้หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ถ้าตกหล่นตัวละครไหนไป หรือเพื่อนๆมีตัวละครไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมจากนี้ ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับในคอมเมนต์และก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสุดปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
Oh you so 美丽 girl, Oh you so 甜蜜 girl，我的心归你 girl，你我合拍剧情能来上一个飞行环游整个地球不会太费劲，为你量身定制最浪漫比喻，叫做花个四季。